ปรับความเร็วรอบมอเตอร์ตามความต้องการ พัดลมระบายอากาศหลังคา ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว มอเตอร์ฮิตาชิ หนึ่งแรงม้า ปรับแรงลมได้ด้วยระบบอินเวอร์เตอร์สำหรับควบคุมความเร็วมอเตอร์ตั้งแต่รอบ ศูนย์ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที การเลือกใช้อินเวอร์เตอร์ควรมีพิกัดแรงดันและกระแสที่เหมาะสมกับมอเตอร์ ในการปรับความเร็วเพื่อควบคุมแรงลม อินเวอร์เตอร์จะช่วยให้สามารถลดหรือเพิ่มความถี่ที่ป้อนให้กับมอเตอร์ได้ ทำให้มอเตอร์หมุนช้าลงหรือหมุนเร็วขึ้นได้ทำให้สามารถปรับแรงลมได้ตามความต้องการ ข้อดีของการใช้ระบบอินเวอร์เตอร์กับพัดลมหลังคา คือช่วยลดการใช้พลังงาน เมื่อใช้พัดลมที่รอบต่ำ และช่วยยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์พัดลม อีกทั้งช่วยให้การทำงานของมอเตอร์พัดลมเงียบลงในรอบต่ำ นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมาย สอบถามเราได้ทันที ดีดีเวิร์คพลัสพร้อมช่วยคุณ